สวัสดีครับคุณ วันนี้ได้พบกันอีกแล้วครับ ตอนเย็นๆ วันนี้ที่บึงกาฬเหมือนกับฝนจะตกนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา และก็ลมพัดมาเอื่อยด้วย ตอนตกมาก็ดี เพราะว่าอากาศมันร้อนมากเลย วันนี้ และวันนี้ผมอยากจะมาพูดกับคุณในเรื่อง คุณเคยใช้ชีวิตแบบ สบายๆไหม ใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์ไหม ใช้ชีวิตแบบชิลๆไหม ไม่ต้องรีบเร่ง ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องดิ้นรน คุณเคยใช้ชีวิตแบบนี้ไหม แต่โดยมากคนเราแล้ว ถ้าทำงานอะไรก็เร่งจะให้เสร็จเร็วๆใช่ไหม ก็เหมือนกับรีบวิ่งแข่งกันนี่นะ จะให้เสร็จเร็วๆโดยมากคนจะเป็นอย่างนั้น อะไรเร็วที่สุดแข่งขันกัน แต่ชีวิตจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้น คุณไม่ต้องแข่งขันกับใครเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นคู่แข่งหรือศัตรูอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องแข่งขันกับใคร เพราะอะไรทำไมจึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าลู่การเดินการวิ่งของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนอื่นก็เป็นลู่ของเขา เขาจะวิ่งก็วิ่งอยู่ในลู่ของเขา เราก็วิ่งอยู่ในลู่ของเรา ก็อยู่ในลู่ไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร แต่โดยมากคนเราร้อยทั้งร้อยจะแข่งขันกัน คนนั้นทำได้อย่างนั้น ตัวเองก็จะทำได้อย่างนี้ จะแข่งขันกับเขาดูซิ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณแข่งขันนั้น คุณไม่ประสบความสำเร็จหรอก คุณต้องทำแบบสร้างสรรค์ ในแบบของตัวเอง ในแบบลูกของตัวเอง ในแบบเส้นทางของตัวเอง มันไม่ได้ไปแข่งขันกับใครหรอก เราก็ทำไปเรื่อยๆ ถ้าใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์ได้ คุณสบาย มีความสุข มีความสำเร็จ มีความโชคดีด้วย ทำอะไรก็สำเร็จ แต่ทุกวันนี้ไม่ว่าที่ไหน โดยเฉพาะสังคมเมือง เมืองใหญ่ๆนะ กรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆตามจังหวัดนี่นะ แข่งขันกันทั้งนั้น แม้แต่บ้านนอกของเราก็ยังแข่ง แทนที่จะใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์แบบสบายสบายชิลๆช้าๆ ไม่ต้องไปดิ้นรน ไม่ต้องไปแข่งขัน ไม่ต้องไปวิ่งเต้นนะ ถ้าใช้ชีวิตแบบนั้นได้ ผมรับรองได้ว่าคุณมีความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ และความสำเร็จก็ตามมาแน่นอน เพราะความสุขมันนำมาซึ่งความสำเร็จ ไม่ใช่ความสำเร็จนำมาซึ่งความสุข คนเราอยากจะทำให้มันสำเร็จแข่งกันใช่ไหมล่ะ หวังว่าจะมีความสุขไม่ไม่ใช่ แข่งขันกันแบบนั้นมีแต่ความเสียเสียหาย มีแต่ความฉิบหาย มีแต่ความวุ่นวาย มีแต่ปัญหาตามเข้ามา ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบสบายๆแบบสโลว์ไลฟ์แบบ อ่าไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร นะ ยังไงคุณก็ต้องมีความสุขแน่นอนอันดับแรก นะ ความสำเร็จก็จะตามมาแน่นอน นะอย่าไปแข่งขันกับคนอื่นเลย แข่งขันกับคนอื่นนั้นคุณเหนื่อยเปล่าๆอ่าเหนื่อยเปล่าๆคุณต้องทำแบบ ตัวเอง อ่าแบบ แบบของตัวเอง แบบฉบับของตัวเอง นะ วิ่งก็วิ่งอยู่ในลู่ของตัวเอง ไม่ได้ไปแข่งกับคนอื่น นะถ้าเราทำได้อย่างนั้นเรา ความสำเร็จมันจะตามมาแน่นอน ให้ความสำคัญกับอะไรคุณภาพชีวิต มากกว่าเงินกว่าทองอีก ถ้าคุณทำได้อย่างนั้นนะ แต่ดูทุกวันนี้มันคนวิ่งหาเงินหาทอง แข่งขันกันวิ่งหาเงินหาทอง นึกว่าสิ่งนั้นมันจะทำมาซึ่งความสุขความสำเร็จให้เราไม่ใช่ ถ้าคุณให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตแบบสบายๆแบบ ชิลๆเนี่ยนะ อ่าแบบ slow life ทำไปทำไป แต่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยหยุดทำนะทำไปเรื่อยๆแต่ค่อยๆเป็นค่อยไป ไม่ต้องไป อ่าห่วงเรื่อง อ่าความสำเร็จแข่งขันกับคนอื่นไม่ต้องไปห่วงอย่างนั้น ถ้าเราทำได้นะชีวิตมีความสุขแน่นอน ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ตื่นเช้ามาก็มอง ดวงอาทิตย์ขึ้นบ้างโผล่พ้น ยอดเขาขึ้นมาบ้าง โผล่พ้นยอดไม้ขึ้นมาบ้าง มองดูแสงอาทิตย์ ตอนเย็นๆ ก็มองดูแสงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไป ลับเหลี่ยมภูเขาไป มีเสียงนกกา บินว่อน มองดูทุ่งนา มองดูป่าเขา มองดู แม่น้ำ นั่นแหละคือความสุข แต่ทุกวันนี้คนเรามันไม่ได้ทำอย่างนั้นใช่ไหมรีบเร่งทุกอย่าง แม้แต่สิ่งสวยงามที่อยู่ตรงหน้าคุณก็ยังไม่ได้รับความสุข เพราะวิ่งเต้นไง แข่งขันกันใช้ชีวิตแบบรวดเร็ว แบบรีบเร่ง เลยหาความสุขไม่ได้ แทนที่ตื่นเช้ามามองดูท้องฟ้ามองดู ภูเขามองดูอะไร หมอกกำลังลงมา เมฆหมอกกำลังสวยงาม บนยอดหญ้าบนยอดเขา แม่คะนิ้งเป็นยังไงสวยงามมาก เมฆหมอก สวยงามตามยอดเขาตามใบไม้ นะทะเลหมอกก็ยิ่งสวยงามมาก นะสังคมเมืองไม่ค่อยเห็นแล้วทุกวันนี้ไม่ได้ค่อยดูแล้ว ไม่ได้เห็นแล้ว ถ้าเราคุณไปสัมผัสแบบธรรมชาติ คุณจะมีความสุข มาก อิ่มเอมกับความสุขกับธรรมชาติ และความสำเร็จมันตามมาเอง คุณไม่ต้องไปไขว่คว้าอะไรหรอก นะถ้าคุณใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์แบบชิลๆแบบสบายๆ ได้ คุณมีความสุขแน่นอน ความสำเร็จก็ตามมาแน่นอน ทุกอย่างที่คุณปรารถนานั่นแหละ คุณไม่ต้องไปแข่งขันกับใครทำไปเรื่อยๆ มันก็สำเร็จเอง นะอย่าไปแข่งขันอย่าไปวิ่งเต้นอย่าไปรีบร้อนอย่าไปรีบเร่งอะไรเลย นะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ คุณก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบด้วยแชร์ให้คนอื่นได้ทราบด้วย และว่าการใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์นั้นมันมีความสุขยังไงมันมีความสำเร็จยังไงมันมีความโชคดีกันยังไง นะ ก็คุณลองไปนำไปใช้ดู แล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนและก็มีความสุขอย่าง มีพลังชีวิตอย่างเต็มที่มีความสุขอย่างเต็มที่ มีความ สดชื่น มีความมีพลังชีวิตอย่าง เต็มที่ในชีวิตทั้งที่ไม่เคยได้รับอย่างนี้มาคุณก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆอย่างนี้ครับ ได้อย่างแน่นอน วันนี้ ผมขอให้คุณจงมีความสุขความสำเร็จความโชคดีและปาฏิหาริย์ดีๆมีชีวิตที่ดีๆขึ้นทุกวันและประสบสิ่งที่คุณปรารถนา และประสบความสุขความสำเร็จ ความโชคดีและความมั่งคั่งร่ำรวยสิ่งที่คุณปรารถนาทุกสิ่งทุกประการสวัสดีครับคุณสวัสดีครับ